อ้าวสวัสดีครับ โอ้วันนี้มีแต่น้องๆหน้าใหม่นะครับเนี่ยออฟฟิศเพื่อนร่วมงานเยอะจังเลย
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จัก คนนี้เฟย์คนนี้ฟาง คนนี้แก้ว
พี่โน่ใช่ไหมคะนี่น้องเฟย์นะคะพอดีได้ทราบข่าวจากพี่โกวิทว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเกี่ยวกับกทชด้วยเลยอยากขอความรู้เรื่อง WIFI และ WiMAX นะคะ
ที่จริง WIFI และ WiMAX เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารเชื่อมติดต่อระหว่างกันในแบบ Internet Protocol แต่เป็นชนิดไร้สายที่เรียกว่า Wireless Broadband Access หรือชื่อย่อว่า WBA เพราะใช้คลื่นความถี่วิทยุเป็นตัวรับส่งสัญญาณ ซึ่งเมื่อก่อนใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่ในอนาคต ถ้าอุปกรณ์อื่น ๆ มีการปรับรูปแบบการติดต่อกันให้เป็นแบบ Internet Protocol แล้ว อุปกรณ์นั้นก็ใช้ WiMAX และ WIFI ได้เหมือนกันครับ แต่มันต่างกันที่ประสิทธิภาพและขีดความสามารถในการให้บริการ
แล้วโทรศัพท์มือถือล่ะ ถ้าปรับให้เป็นแบบ Internet Protocol แล้วก็ใช้ WIFI กับ WiMAX ได้เหมือนกันสิ
WIFI เป็นเทคโนโลยีที่ถูกกำหนดให้ใช้บนย่านความถี่วิทยุเสรี หรือ Unlicensed Band โดยวางข้อจำกัดด้านกำลังส่งสัญญาณไว้ให้ไม่เกิน 100 มิลลิวัตต์ เพื่อไม่ให้สัญญาณที่ส่งออกไปรบกวนหรือสร้างความเสียหายให้ใครๆเขา รัศมีทำการส่งสัญญาณจาก Access Point หรือ Hotspot ออกไปรอบตัวจึงมักไม่เกิน 100 เมตรเท่านั้น นอกจากนี้อำนาจการแพร่กระจายส่งสัญญาณทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางจึงต่ำตามไปด้วย ส่วน WiMAX นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการส่งสัญญาณข้อมูลด้วยความเร็วสูง ซึ่งอาจสูงมากถึง 75 เมกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีอำนาจการส่งสัญญาณทะลุทะลวงผ่านสิ่งกีดขวางได้ดี แถมยังสามารถรองรับการใช้งานขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ WiMAX จึงมีประสิทธิภาพในการให้บริการได้ไกล ตั้งแต่ 1.6 กิโลเมตร ไปจนสูงสุดถึง 48 กิโลเมตร ซึ่งสูงกว่า WiFi หลายร้อยเท่า มันจึงเหมาะสำหรับนำไปใช้ในพื้นที่ห่างไกล ที่การสื่อสารรูปแบบอื่นเข้าถึงได้ไม่ดี แต่เพราะการที่มันมีอำนาจการแพร่กระจายสัญญาณทะลุทะลวงสิ่งกีดขวางต่างๆ ได้สูงนี้เองทำให้มีโอกาสในการรบกวนการใช้คลื่นความถี่อื่น ๆ ได้มาก มันจึงไม่ควรให้นำมาใช้บนย่านความถี่เสรีอย่าง WiFi ไม่งั้นนะเดี๋ยวตีกันยุ่ง
เพราะเหตุนี้นี่เองทำให้กทช.ต้องจัดสรรคลื่นความถี่ให้ใช้ WiMAX โดยเฉพาะ พร้อมทั้งต้องทำการศึกษาวิจัยดูผลดีผลเสียให้แน่ใจก่อนเปิดอนุญาตให้เอกชนเปิดให้บริการ
ครับ แต่กทช ได้เปิดให้เอกชนได้รับใบอนุญาตชั่วคราว เพื่อทดลองใช้บริการเทคโนโลยี WiMAX กันไปกว่า 20 รายแล้ว เพื่อนำผลการศึกษาทดลองนี้มาพิจารณาให้รอบคอบ ว่ามีผลดีผลเสียอย่างไรให้ชัดเจน ก่อนออกประกาศกฎเกณฑ์เพื่อเปิดอนุญาตให้เอกชนเปิดให้บริการอย่างถาวร และอย่างปลอดภัยคุ้มค่าต่อประชาชน และประเทศชาติครับ
แล้ว WiFi นี่ทำงานยังไง แล้วมาเกี่ยวกับกทชยังไงเหรอคะ
WIFI นี่นะมีหลักการง่ายๆ แค่ติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมต่อที่เราเรียกกันว่า Hotspot ล่ะครับสำหรับรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมา แล้วกระจายสัญญาณออกไปรอบตัว ซึ่งคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนที่มีอุปกรณ์รับสัญญาณ WiFi ในตัวเปิดไว้ ก็รับสัญญาณไปใช้ได้ตามแต่ผู้ติดตั้งจะให้ใช้ฟรี หรือเก็บเงินค่าบริการก็ได้ครับ ส่วนการนำมาใช้งานก็ทำได้อย่างเสรีครับกทช.เขาสนับสนุนอยู่แล้ว ขอเพียงแค่อุปกรณ์ที่นำมาใช้มีมาตรฐาน และมีกำลังส่งไม่สูงเกินไปกว่าที่กทช.เขาประกาศกำหนดไว้เป็นใช้ได้ครับ
กทช.สุดยอดจริงๆ
อินเทอร์เน็ตคือส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ และเป็นหนึ่งในภารกิจเพื่อการพัฒนาสำคัญ ที่คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ต้องดำเนินการเพื่อความรอบคอบ และพยายามเปิดอนุญาตให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมมากที่สุด
กทช.กำกับดูแลกิจการโทรคมนาคม เพื่อชาติ เพื่อประชาชน